ข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เนื่องจากนะครับครบรอบ 2 ปีนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วเมื่อปี 2565 นะครับช่วงปลายปี 2565 นะครับก็ครบรอบ 2 ปีแล้วนะครับที่จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 นั่นเองนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด 2 กลุ่มนะครับโดยคาดว่าผู้ลงทะเบียนมีกว่า 25 ล้านคนแบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่ 1 กลุ่มเดิมที่ผู้มีสิทธิ์ได้รับในปัจจุบันนะครับซึ่งผ่านกระบวนการแล้ว 14.5 ล้านคนก็คือบางคนเนี่ย คุณสมบัติเปลี่ยนก็จะต้องขาดสิทธิ์ไปนะครับบางคนคุณสมบัติยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงสิทธิ์เดิมอยู่กับ 2 กลุ่มใหม่ประมาณการไว้คือ 10 ล้านคนนั่นเองนะครับเพราะว่ามีประชาชนนะครับที่อายุครบ 18 ปีเข้าเงื่อนไขนะครับเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ประมาณ 4-5 ล้านคนนั่นเองนะครับก็รอบใหม่ก็มีคุณสมบัตินะครับ 10 ข้อนะครับที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับซึ่งคุณสมบัติมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย นะครับแน่นอนว่าการเปิดสิทธิ์ใหม่นะครับคุณสมบัติผู้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1. ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว 2. นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย 3. มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับ 5. ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะครับ 6 นะครับต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะครับที่เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังนะครับได้กำหนดเอาไว้ 7 นะครับไม่มีบัตรเครดิตนะครับ8ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป 9 วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ 10 ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการนะครับพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญนะครับข้าราชการการเมืองรวมถึงสสสวนะครับก็ได้รับสิทธิ์ไปเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นในนี้นะ10 ข้อนี้คือคุณสมบัตินะครับที่จะทำให้คุณนะครับ เข้าเกณฑ์แล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 ซึ่งจะเปิดนะครับให้ลงทะเบียนคาดว่านะครับน่าจะเป็น ช่วงเดือน มีนาคมนะครับ ช่วงเดือนมีนาคม 2568 นะครับเป็นการ เรียกว่าเปิดลงทะเบียนใหม่นะแล้วก็ อนุมัติค่อยว่ากันนะครับรายละเอียดค่อยว่ากันนะ คราวนี้ บัตรนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะรับเงินช่วยเหลืออะไรบ้างกี่บาทนะครับเรามาว่ากัน1นะครับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนเป็นวงเงินนะครับไม่ใช่เป็นเงินสดนะเป็นวงเงินอยู่ในบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ2นะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับ750บาทต่อคนต่อ เดือนนะครับเป็นวงเงินเช่นเดียวกันนะครับสามารถใช้ BTS MRT Airport Rail Link คสมกบขสนะครับบางแห่งก็สามารถที่ใช้ได้เลยนะครับ3วงเงินส่วนลดค่าการหุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือน4นะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน5นะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของตัวสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรอบใหม่นะครับประมาณ31มีนาคม2568นะครับก็รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณนะครับสวัสดิการ 14.5 ล้านคนวงเงิน 60,000 ล้านบาทนะครับต่อปีนะเพราะนั้นใครที่เข้าเกณฑ์นะครับก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดเขาจะไปเช็คข้อมูลของคุณเองนั่นเองนะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ